Lovely Kids Thailand
โอ้ยลุง บีบมันทุกลูก บีบมันจนช้ำจนเละหมดแล้วเนี่ย ถามจริง ลุงจะซื้อกี่โลเนี่ย
จะเอาสองโล มันก็ต้องบีบต้องเลือกดูไหมล่ะ เอาไปแข็งๆมันจะกินได้ไงเล่า
โอ้ย แข็งแข็งลุงก็เอาไปอย่าเพิ่งกินสิ ทิ้งไว้สักสองสามวัน เดี๋ยวมันก็กินได้เองแหละ
แมวอะลุงจะกินวันนี้เลย เดี๋ยวลุงเลือกนิ่มๆไปแล้วกัน
อ้าว ลุง ขาดอีกสองลูก
เอ้ยเดี๋ยวลุงเลือกเอง นะลุงนี่
โอ้ย ลุงนี่เนาะสุดจริงๆเลย สองโลแปดสิบบาท
โอเค ร้อยหนึ่ง
ขอบคุณนะครับลุง วันหลังอย่าลืมมาอุดหนุนผมใหม่นะครับ คนอย่างผมอ่ะไม่ยอมเสียเปรียบใครง่ายๆหรอกนะครับ
เอ๊ะ ถึงเหรอครับสองโล
ถึงสิครับ เมื่อกี้ตอนช่างคุณก็เห็นอยู่นี่
ผมขอชั่งได้หรือเปล่าครับ
เฮ้ย ไม่ต้อง เออ
เอ๊ะ นี่มันไม่ถึงสองโลนี่ แอบเอาออกหรือเปล่าครับ
จะบ้าเหรอครับ ผมจะไม่เอาออกตอนไหน น่าจะเป็นมังคุดมันเรียงตัวกัน น้ำหนักมันก็เลยลดลงนะครับ เอาผมแถมให้ก็ได้เอา
เอ๊ะลุงพุทธนี่
เกินแล้วเนี่ยขอบคุณครับ ตังทอนได้ไปแล้วใช่ไหม
ได้แล้วครับ
เอาว่าไงจ๊ะจะเอากี่โล ถ้าไม่ซื้ออย่ามายืนบังหน้าร้านนะ
หวานไหมคะเนี่ย
หวานทุกลูกกันแหละ
เออ ขอชิมได้ไหมคะ
เออ ได้ ในถุงอะชิมเลย
ในถุงนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ เอามามามาเดี๋ยวปอกให้ เอา
หืม หวานจริงๆด้วย
เห็นไหมล่ะ ก็บอกแล้วว่าหวาน อ้าวสองโลแปดสิบบาท
ฮะ หนูยังไม่บอกว่าหนูจะซื้อเลยนะคะ
เอ้า ก็เธอกินไปแล้วก็ต้องจ่ายเงินสิ คิดจะโกงเหรอ เดี๋ยวเป็นเด็กเป็นเล็ก เดี๋ยวก็ประจานซะเลย
ก็ได้ค่ะ เอ่อ หนูขอซื้อโลนึงก่อนได้ไหมคะ หนูไม่ค่อยมีเงิน
ไม่ได้ ถุงเนี้ยมันสองโล ถ้าแบ่งออกไปโลนึงจะขายใครได้ล่ะ
แต่สองโลหนูกินไม่หมดนะคะ
กินไม่หมดมันก็เรื่องของเธอสิ ก็ไปแจกคนอื่นเขาไป เอามาแปดสิบบาท
ก็ได้ค่ะ นี่ค่ะแปดสิบบาท
เออ แค่นั้นแหละ เอา กินให้อร่อยนะ แหม สั่งไปร้อยโล ขายแป๊บๆจะหมดแล้ว อุ้ยกำไรดีด้วย สั่งเพิ่มดีกว่า อืม อืม ฮัลโหลครับเฮีย เออผมจะสั่งมังคุดเพิ่มนะครับ ห้าร้อยโลไปเลยครับ โอ้ย สบายมากเฮีย ขายแป๊บๆก็หมดแล้ว เออ เอ้า โอนตังก่อนเหรอ โอ้เอาไว้ก่อนได้ไหมล่ะ เอาโอนก่อนก็ได้ เขี้ยวจริงเลยนะเฮีย เฮีย ผมโอนแล้วนะครับ ครับผมครับ อ้าว เอากี่โลดีครับ
อืม เอาสักสามโลนะพ่อค้า
ครับผม
ฉันฝากเลือกให้ทีนะ น่าจะดีทุกลูกแหละ
อ๋อ ได้เลยครับ
ถ้าไม่ดีคงเสียชื่อเสียงร้านแย่เลย
ครับ ดีทุกลูกอยู่แล้วครับ
จ้า
อ่า เรียบร้อยแล้วครับ สามโลนะครับ
จ้ะพ่อค้าช้อนถุงให้หน่อยนะ
ได้เลยครับ อ่าสามโลหนึ่งร้อยยี่สิบบาทครับ
อ่ะนี่จ้ะพอดีนะ
ครับผมขอบคุณที่อุดหนุนนะครับคราวหน้ามาใหม่นะครับ
ได้เลย
โอ้ยวันนี้ขายดิบขายดีเทน้ำเทท่าเลยโอ้ กำไรทั้งนั้น แหม อืมโอ้
อืม น่ากินจังเลย อืม หวาน อืม อย่างนี้ต้องไปอุดหนุนบ่อยๆซะแล้ว อืม เอ้า ทำไมอันนี้เน่าเฉยเลย อันนี้ก็เน่า อันนี้ก็เน่าอีก โอ๊ย อันนี้ก็เน่า หืม หลอกขายกันเหรอ
ไม่แห่วันนี้ขายดีจะหมดแล้วเนี่ย
หืมพ่อค้า
เออ เออมีอะไรเหรอครับ จะมาสั่งเพิ่มใช่ไหมล่ะครับ
สั่งเพิ่มอะไรของเธอ มังคุดที่ฉันซื้อไปเน่าเกือบทั้งถุง
มันเน่าตอนที่คุณผู้หญิงถือกลับบ้านหรือเปล่าครับ
เขาลือกันให้แซ่ดว่าร้านของเธออะขี้โกง ตอนแรกฉันก็ไม่เชื่อหรอกนะ แต่ตอนเนี้ยฉันเชื่อแล้ว
เออคุณผู้หญิงครับใจเย็นๆนะครับ
ไม่ยงไม่เย็นมันแล้ว ฉันจะฟ้องและเอาร้านเธอไปประจาน ดูสิจะขายได้ไหม เป็นพ่อค้าดีๆไม่ชอบ ชอบเอาเปรียบผู้บริโภค
เออคุณผู้หญิงครับอย่าเอาร้านผมไปประจานเลยนะครับ ผมเพิ่งสั่งของมาลงอีกห้าร้อยโลแบบนี้ผมจะขายใครล่ะครับ
นั่นมันก็เรื่องของเธอ รับผลกรรมที่เธอทำเอาไว้เถอะ
เออเออคุณผู้หญิง โอ้ยอีกห้าร้อยโลแล้วฉันจะขายใครล่ะเนี่ยโอ้ยไม่น่าเลย โอนตังมาแล้วด้วย
แค่เธอนะยิ้มแค่นั้นมันก็ทำให้คิดไปไกล ยิ้มแค่นั้นเธอก็ทำฉันใจละลาย ยิ้มแค่นี้ก็เก็บไปฝันตั้งมากตั้งหลายได้โปรดเธอยิ้มอีกทีได้ไหมถ้าหากว่าเธอนั้น
Lovely Kids Thailand